สวัสดีทักทายเพื่อนๆยินดีที่ได้รู้จักขอบคุณที่กดติดตามนะครับพบกับผมสายชิวลมชมเล ที่นี่ปากน้ำชุมพรวันนี้ผมจะพาไปเที่ยว ดอนหอยปากคลองอิเล็ตกันนะครับ ท่าเทียบเรือของเราอยู่ที่ ท่าเทียบเรือของแพพี่นานเหมือนเดิมนะครับ เราจะจอดเรือกันไว้อยู่ที่นี่ วันนี้มีเพื่อนๆเรียกร้อง ให้พาไปเที่ยวดอนหอยปากคลองอิเล็ตอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะไปหาหอยกัน ตรงนี้จากจุดแพของพี่นานเดินทางไปปากคลองอิเล็ตอยู่ประมาณ9 กิโล ตอนนี้เราก็เตรียมตัวขนสัมภาระแล้วก็ เตรียมเสื้อชูชีพนะครับ เดี๋ยวต้นของเราก็จะดูแลความเรียบร้อยของ เพื่อนๆที่จะเดินทาง เสื้อชูชีพที่เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัย ก็จะเตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปกันเลย จากตรงนี้เดินทางไปประมาณ9 กิโล เราก็จะพบสิ่งกีดขวางมากมาย ในระหว่างทางนี่นะฮะ มีตอไม้ค่อนข้างเยอะครับ ผมจะไปแบบไวๆเลยแล้วกัน บรรยากาศในคลองของ คลองอิเล็ตนี้จะคล้ายๆกับ ป่าอเมซอนมากเลยครับ ดูจากน่ากลัววิวๆนิดๆนะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆฮะ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวไปเรื่อยๆครับ พอมาได้สักระยะหนึ่งเราก็จะได้พบกับ รีสอร์ทต่างๆ ตอนนี้เราใกล้ถึงรีสอร์ทต่างๆแล้วนะครับ นี่เป็นบ้านของชาวบ้านนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมา ได้ถึง รีสอร์ทของชาวบ้าน ในบางส่วน เราจะไปต่อกันในคลิปที่3นะครับ ถ้าอย่างไรคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ